เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะกับการชมชอบชิมอาหาร หรือว่าขนมมังสวิรัติหรือว่าจริงๆแล้วมากกว่ามังสวิรัติก็คือเป็นขนมที่อยู่ในกลุ่มของเจ ก็คือไม่มีผลิตภัณฑ์จากสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเลย อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการแพ้โปรตีนจากสัตว์จากนมสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงแต่จริงๆแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่แพ้นมสัตว์ยังเป็นสิ่งที่เป็นแหล่งโปรตีนที่มีประโยชน์สำหรับสุขภาพนะคะ ไข่ยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมากที่สุดอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่สำหรับคนที่แพ้เราก็หาทางเลือกอื่นๆมาแนะนำนะคะดิฉันยังอยู่ที่ร้าน Veganerie นะคะ อยู่ที่ชั้น สี่ Mercury Ville ชิดลมอยู่กับเจ้าของร้านสาวน้อยน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องจ๋าณประภัสสรต่อเทียนชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะ
น้องจ๋า คุยกับน้องจ๋ามาสองวัน รู้ว่าอยู่จุฬาเรียนบริหารที่จุฬาภาคภาษาอังกฤษนานาชาติเนี่ยนะคะ มา Mercury เราเห็นเขาปิดป้ายเรนท์แล้วติดต่อมา พ่อแม่ก็ไม่รู้ติดต่อเอง
ไม่รู้ เราเอง
แล้วอย่างไรต่อไป
ก็พอติดต่อเสร็จแล้วหนูก็ลองส่งโปรไฟล์ค่ะ
อ๋อเขาต้องให้ส่งโปรไฟล์ด้วยอ่า
ส่ง ใช่ค่ะหนูก็ลองมานั่งทำโปรไฟล์ลองเอารวบรวมที่ผลงานที่เราผ่านมาแล้วก็
เคยไปออกบูธนู้นนี้นั้นโน้นอ่า
อ่า แล้วก็ว่าแนะนำว่าสินค้าเราเป็นอะไรเป้าหมายอะไรก็ต้องแนะนำค่ะใช่เสร็จแล้วก็ลองส่งมาแล้วสักพักสักสองวันเขาก็ติดต่อกลับมาว่าเราสนใจนะพอได้อันนี้จริงๆปุ๊บ
อ่าค่ะค่ะ
ก็อันนี้ต้องคุยกับพ่อแม่นะต้องบอกละ
นะเพราะมันลงทุนหลายตังค์อยู่นะใช่ไหมอ่าฮะ
<laughs> เออใช่ต้องบอกละ ทุกคนก็ยังเอ้ย ไว้จบไว้จบค่อยค่อยเปิด
โอ้ก็อีกหลายปีเนาะ
จบไปเหรอไม่ทันนะอะไรอย่างงี้
อ่าโอกาสมันมาแล้วเออ
<laughs> เพราะว่า ใช่มันมันมันเป็นของจังหวะและโอกาสด้วยอะค่ะ
ถูกค่ะ
ว่ามันก็เหมือนกับเขาเรียกว่ามันต้องกล้าได้กล้ากล้าเสี่ยงอ่ะแต่เราก็ต้องรู้เลยว่าถ้าเราเปิดร้านอ่ะสิ่งที่ตามมาคืออะไรเช่นหนึ่งการเรียนเราอ่าต้องเอฟเฟกต์แน่นอนเลยค่ะ
อ่า อ่าอ่า นี่จริงๆ คนนี้เขาสอบติดหมอนะคะเขาเรียนหมอแต่เขาลาออกมา <laughs> ย้ายมาเรียนที่นี่เพื่อจะทำทำฝันให้เป็นจริง
ใช่
เออแล้วไงต่อ
ค่ะ พี่ชายหนูเขาก็เห็นด้วยกับหนูนะเขาเป็นพวกหนูถ้าจะทำจริงอ่ะเดี๋ยวช่วย
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวพี่หนูจะช่วยดูแลอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ขาดคือขาดบุคลากรในการ
ค่ะ
manage อะค่ะพอพูดเหตุผลทุกอย่างคุณพ่อก็แม่โอเคถ้าคุณแต่คุณต้องสัญญานะว่าคุณต้องจัดการกันให้ได้แล้วต้องแบ่งเวลาให้ได้อย่าให้เสียการเรียนแล้วก็พี่ชายต้องช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็คือแบบอ่ายื่นมือจับมือกันแล้วก็โอเคแล้วก็ลองก็เลยเอาเงินที่ตัวเองสะสมมามามาลงทุนเลยค่ะแล้วก็สร้างเป็น
อ่า ค่ะ อ่าอ่าอ่า ค่ะ
กู้คุณพ่อคุณแม่มาแล้วจากนั้นหนูก็ไปติดต่อกับผู้รับเหมาเองติดต่อกับผู้
ค่ะ ออกแบบร้านทำอะไรเองหมดเลย
ใช่กับดีไซเนอร์เองว่าเอ้ยพี่หนูอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ลองลอง manage
อื ม ในที่สุดก็เป็นเรื่องเป็นราวมาเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าผลตอบรับเป็นไงแต่ว่าขออนุญาตชิมเมนูที่สามวันนี้กันก่อนนะเมนูที่สามวันนี้มีอะไรคะน้องจ๋าค่ะ
ใช่ค่ะพี่ อันนี้จะเป็นอ่าอันนี้มีสองอย่างนะคะก็จะมีเริ่มที่เค้กก่อนใช้แบล็คเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ซึ่งบอกว่าดีต่อดวงตาสายตา
อ่าที่ออฟ
จะได้ตาอา สายตาดีแล้วข้างใต้มันเป็นอะไรอะคะข้างบนเป็นเบอร์รี่
<laughs> ค่ะ ข้างอ่ามันจะมีสามชั้นค่ะชั้นล่างจะเป็นโฮลวีตนะคะโฮลวีต
ฮอลวีต
แล้วก็จะมีเป็นเบอร์รี่
นี่สูตรหนูคิดเองหมดป่ะคะน้องจ๋า
ใช่ค่ะก็คือไปไปหามาแล้วเราก็ต้องมาปรับค่ะ
แล้ว อืมอร่อย texture มันกรุบกรอบนิดๆนะ
อืม ค่ะ
แล้วแต่มันไม่หยาบมันรู้สึกมันนุ่มกรุบกรอบแบบนุ่มๆอ่ะ
ความจริงทานได้สองแบบบางคนชอบอุ่นร้อนค่ะทานร้อนเลยแต่ว่าบางคนชอบทานแบบแบบเย็น
อ๋อ อันนี้คืออะไร
ๆอันนี้จะเป็นบราวนี่ปั่นค่ะแต่ว่าบราวนี่ของเราจะเป็นเข้มข้นแบบบราวนี่ขมเลยค่ะ
อ๋อเป็น dark chocolate อย่างนี้เหรอ
ที่ที่ นักแบบ
dark จัด
พี่หญิงต้องชิมตัวนี้ก่อน
เอาละล่ะคะต้องตักข้างบนก่อนนะ
ซึ่งจริงๆจะมีขายแยกค่ะใช่แล้วขายตัวค่ะชื่อว่า
ตัว dark เนี่ยเหรอ มันไม่มีนมใช่ไหม
ไม่มีนะคะ
เป็น dark แบบเก้าสิบร้อยอะไรอย่างงี้ได้ป่ะ
อันนี้หนูหนูลองคำนวณมาประมาณเก้าสิบไม่ไม่ไม่ถึงร้อย
เก้าสิบ อ่า
ใช่ อันนี้จะค่อนข้างเข้มข้น
อืม อร่อยมากชอบมากมายเอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อกับร้าน
ค่ะขอบ
Veganerie แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจของสาวน้อยเจ้าของร้าน Veganerie น้องจ๋านะคะซึ่งมีเรื่องราวที่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเด็กรุ่นใหม่แน่นอนเนี่ยเด็กรุ่น
เรา จะพาคุณไปชมช็อปชิม
Gen Y Gen Z เนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างแน่นอนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนพบกันใหม่กับครัวอาเซียนวันพรุ่งนี้สวัสดีค่
สุด ยอดอาหาร
สวัสดีค่
ะ
ครัวอาเซียน
ะ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกันกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ยี่สิบสี่